ของดีต้องบอกต่อ
ตะกรุดเทพโชคลาภ เป็นตะกรุดที่มีพลังของเทพโชคลาภที่โคจรอยู่ทุกวัน ผูกด้วยด้ายแดง เป็นตัวแทนแห่งความเป็นมงคลทั้งหมด เป็นด้ายที่สั่งทำให้ถูกต้องตามตำราวิชาสายเต๋าเหมาซาน ยันเทพโชคลาภเป็นยันหัวใจของไฉสิงเอี๊ยะ เป็นหัวใจของเทพโชคลาภของการโคจร ของดาวโชคลาภที่อยู่บนฟ้าตลอดเวลา พุทธคุณ เอาไว้ที่หัวนอน เปรียบเสมือนกับมีเทพโชคลาภมาเยือน ไว้ที่โต๊ะทำงาน เปรียบเสมือนมีโชคลาภมาหาหน้าโต๊ะเราทุกวัน แขวนไว้หน้าร้าน เปรียบเสมือนเป็นจังหวะและโอกาสทำให้ลูกค้าเข้าร้าน พกติดตัวเป็นพวงกุญแจ พกสูงพกต่ำได้หมด เปรียบเสมือนกับเราได้พลังของเทพโชคลาภอยู่ทุกวัน ทุกเวลาที่เราพกติดตัว
ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตัง หรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เป่ามีตังยินดีให้บริการค่ะ